รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ วันนี้รายงานตัวพร้อมด้วยข่าวสารด้านการเกษตรมากมายเช่นเคย ช่วงแรกไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ สถานีสูบน้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตร สมุทรปราการ เป็นจุดเชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร การก่อตั้งสถานีสูบน้ำชลหารพิจิตร สามารถช่วยสูบน้ำในเมืองหลวงและปริมณฑล ทำให้สามารถช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมเมื่อมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องได้
หน้าที่ก็คือหนึ่งจะก็คือจะช่วยระบายน้ำ ที่มาจากด้านบนนะครับที่จะเริ่มมาจากตะคลองแสนแสบนะครับแสนแสบ ที่จะหนองจอกนะครับก็จะไหล ลงมาตามคลองพระองค์นะครับแล้วก็จะมีการสูบน้ำจากสถานีสูบน้ำประเวศนะครับสูบน้ำช่วยกรุงเทพนะครับมาลงคลองพระองค์แล้วก็น้ำก็จะไหลลงมาตาม ตามแนวดิ่งนะครับลงมาที่คลองด่านแล้วก็จะมาสูบน้ำตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยสูบน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเกิดล้นตลิ่งในพื้นที่คลองด่านครับแล้วก็พื้นที่ด้านบนครับเพื่อช่วยให้การระบายน้ำสู่ทะเลเร็วขึ้นครับซึ่งสถานีสูบน้ำชลหารพิจิตรตรงนี้ก็จะช่วยสูบ ระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยในช่วงที่น้ำทะเลหนุนนะครับซึ่งสถานีสูบน้ำชลหารพิจิตรหนึ่ง สอง สามเนี่ยครับก็ในปีหกห้าเนี่ยเราสูบออกสู่อ่าวไทยทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับแล้วก็ในช่วงน้ำลงเนี่ยเราก็จะเปิดประตูในการระบายน้ำนะครับซึ่งจะระบายน้ำได้สามร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรซึ่ง รวมที่เราระบายน้ำทั้งหมดนะครับที่ลงสู่อ่าวไทยนะครับตรง หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านนะครับซึ่ง ก็เทียบกับความจุของอ่างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หนึ่งเขื่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าการสูบน้ำที่เราสูบน้ำช่วยพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลในเขตสมุทรปราการนะครับก็มีจำนวนมากครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่าปีนี้นะครับกรุงเทพและปริมณฑลโดยเฉพาะเขตจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะไม่เกิดน้ำท่วมแน่นอนครับ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
การทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยในแต่ละกิจกรรมการผลิตจะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้มากขึ้น โดยในแต่ละกิจกรรมการผลิตจะต้องสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำการเกษตรแบบผสมผสานนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากเกษตรกรจัดสรรที่ดินที่มีอยู่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด มีการวางรูปแบบกิจกรรมแต่ละชนิดอย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม มีการใช้แรงงาน เงินทุน ที่ดิน ปัจจัยการผลิต และทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเลี้ยงไก่หรือหมูบนบ่อปลา การเลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงผึ้งในสวนผลไม้ การปลูกผักควบคู่กับการเลี้ยงหมู นำพืชผักในสวนที่ได้รับความเสียหายให้หมูกิน หรือปลาที่เลี้ยงในนาข้าวกินรวงข้าวเป็นอาหาร นำใบพืชที่ไม่สวยมาเป็นอาหารสัตว์ในส่วนที่ดีกว่านำไปขายหรือบริโภค และนำมูลของสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยหรือหมักเป็นอาหารปลา ซึ่งเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานจะทำให้มีรายได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ช่วยลดการพึ่งพาปัจจัยการผลิตจากภายนอก ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่และที่เหลือใช้ภายในพื้นที่ ลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพ ช่วยลดรายจ่ายและสร้างรายได้เพิ่มให้แก่เกษตรกร สามารถรับชมรายการย้อนหลังและร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage รอบรู้รอบด้านการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร Smart and Strong Together เพื่อให้เกษตรไทยก้าวไกลไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ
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 ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ ในช่วงของวิถีเกษตรช่วงหน้า มาติดตามการดำเนินงานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย กับกรมการข้าวกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ